เจอกันยามเที่ยงๆ บ่ายๆ พี่น้อง ก็คลิปนี้พามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างพี่น้อง อีกหนึ่งตัวอย่างของข้าวนาหว่านข้าวแห้งที่หว่านเสร็จแล้วเจอฝนพี่น้อง เนี่ย ลักษณะนี้เนี่ยพี่น้อง โอกาสเน่านี่สูงพี่น้อง ร้อยละ 90 เลย เพราะว่ามันเจอฝนพี่น้องเอ้ย มาถ่ายตัวอย่างให้เบิ่ง เพราะว่าข้าวนี่พี่น้อง ข้าวนี่ <coughs> ข้าวนาหว่าน ข้าวแห้งนี่ <coughs> ถ้าหว่านไปแล้วดินมันแห้งนี่ มันสิอยู่ได้เป็นเดือนพี่น้อง มันจะอยู่ได้เป็นเดือน แต่ถ้าเราหว่านไปแล้วฝนตกมา ฝนตกมาใส่นี่ ถ้าน้ำท่วม 1 อาทิตย์เนี่ย เหมือนแบบเนี้ย เหมือนแบบเนี้ย น้ำท่วม 1 อาทิตย์แบบเนี้ย โอกาสที่ข้าวจะเน่านี่ สูงมากๆ เลยพี่น้อง <coughs> นู่นทางพุ้นนะ ทางพุ้นมันงอกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เขียวๆ อยู่ บ่เห็นดอกเนาะ <coughs> เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ เห็นไหม อันนี้คือข้าวมันงอกแล้วเนี่ย คือตามหลักแล้วนี่ ถ้าดินมันมีความชื้นสูงเนี่ย ข้าวมันสิบ่อยากงอกดี แต่ถ้าดินที่มันมีความชื้นพอประมาณ คือจั่งแบบนี้ เห็นไหม เนี่ยมันเริ่มงอกแล้ว เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่ เห็นไหม มันคือบ่โฟกัส นี่เห็นบ่ เห็นไหมเนี่ย แต่ว่าตรงกันข้าม แถวนี้ แถวนี้น้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วม เห็นไหม เนี่ย พอน้ำท่วมแบบนี้เนี่ยพี่น้อง เนี่ย อันนี้ทั้งเวิ้งเลยนี่ เห็นบ่ ทั้งเวิ้งเลย <coughs> แบบนี้นี่ อาจจะได้เสียต้นทุนเพิ่มพี่น้อง อาจสิได้มาหว่านซ้ำ เพราะฉะนั้นนี่ การหว่านข้าวแห้ง มันเขาเรียกว่ายังไง คือมันบางครั้งบางทีเนี่ย มันก็วัดดวงพี่น้อง มันก็วัดดวง เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเอาแน่เอานอนบ่ได้กับธรรมชาติพี่น้อง บางทีนี่เราคิดว่าฝนมันสิบ่ตก หว่าน เฮาก็ตั้งใจหว่านน่ะเนาะ แต่อาจจะดวงดีหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็หว่านวันเดียว หว่านตอนเช้า ตอนเย็นมาก็ฝนตก <laughs> ก็คือเก่าพี่น้อง เรียบร้อย เพราะว่าข้าวนี่มัน ข้าวนี่ถ้ามันแช่หรือว่ามันหมัก มันอยู่ในดินเนี่ย อยู่ข้างล่างดินเนี่ย คือมันสิแฉะตลอด มันไม่เหมือนไอ้เราหว่านข้าวในนาตมเนี่ยพี่น้อง ในนาตมนี่ คืออย่างน้อยเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราหว่านไปเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยเม็ดข้าวมันจะอยู่บนผิวดิน มันไม่ได้จมใต้ดินเหมือนนาหว่านข้าวแห้ง นาหว่านข้าวแห้งคือเฮาหว่านแห้งๆไปแล้วใช้โรตารี่ปั่น แล้วทีเนี้ยเม็ดข้าวมันจะจม มันสิจมลงไปอยู่ในใต้ดิน พอมันจมปั๊บนี่ แล้วฝนมาปั๊บนี่ แล้วน้ำมันท่วมแบบนี้เนี่ยพี่น้อง โอกาสที่ข้าวจะเน่ามีสูงมาก ถ้าขังอยู่ประมาณสัก ถ้าน้ำมันท่วมประมาณสัก 3-4 วัน บ่มีปัญหาพี่น้อง ไม่มีปัญหา ข้าวนี่งอกได้แน่นอน งอกทั้งข้าวงอกทั้งหญ้านั่นแหละ แต่ถ้าน้ำท่วม 1 อาทิตย์ ผมบอกไว้เลยว่าโอกาสเน่ามีสูงพี่น้อง โอกาสเน่ามีสูงเนี่ย เสียหายพี่น้อง แบบนี้เสียหาย เพราะฉะนั้นนี่ นาหว่านข้าวแห้งนี่มันต้องกะจังหวะพี่น้อง กะจังหวะดีๆ หาจังหวะดีๆ พยายามไปเบิ่ง ดูพยากรณ์ด้วยพี่น้อง เบิ่งพยากรณ์เป็นหลัก ก็ไม่ใช่ว่าให้เชื่อ 100% นะพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นแนวทาง คือจั่งไอ้ที่ข่าวๆ ก็คือในช่วงประมาณวันที่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 1 เนาะ วันที่ 1 ประมาณวันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 เขาบอกว่ามันสิมีฝนตกเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องเผื่อใจพี่น้อง เราต้องเผื่อใจ เราต้อง เขาเรียกว่าต้องคาดการณ์ คาดคะเนด้วย บ่แม่นว่าไม่ได้ดูอะไรเลย อยากหว่านตอนไหน สะดวกตอนไหนก็สิหว่านตอนนั้น มันบ่แม่นพี่น้อง ข้าวนาปีเฮานี่ <coughs> เริ่มแรกเหมือนที่ผมบอกกันแหละ คือถ้าเริ่มแรกอะ ถ้าเฮาหว่านได้จังหวะ หว่านได้จังหวะ ข้าวมันจะงอกสวย หญ้ามันจะน้อย แต่ถ้าเฮาหว่านผิดจังหวะปั๊บนี่ หญ้าก็ขึ้น บางทีหญ้าไม่ขึ้น ฝนดันมาตกแบบนี้ ทำให้ข้าวเน่า เสียเวลาอีกพี่น้อง รอบสองอีก มันกลายเป็นว่าเสียซ้ำซ้อน เพราะฉะนั้นนี่ ผมถึงบอกว่าเริ่มต้นในการหว่านข้าว ในการหว่านนาข้าวแห้งเนี่ย มันต้องกะจังหวะดีๆ พี่น้อง หาจังหวะดีๆ หาจังหวะดีๆ เห็นบ่ คือจั่งแบบนี้น่ะ ก็คือว่าล่ะ คือมัน เขาเรียกว่าอะไร มันแล้วแต่ดวงด้วยนะเนาะ มันแล้วแต่ดวงพร้อม บางทีดูพยากรณ์ดีแล้ว <laughs> แต่ฝนดันตก ก็ไม่ว่ากัน ไม่เป็นไร เอาใหม่พี่น้อง แต่ก็อย่าเพิ่งไปนั่นพี่น้อง <coughs> อย่าเพิ่งไปตกใจ อย่าเพิ่งไปตกใจ เพราะว่ามันยังต้นเดือนอยู่ มันยังต้นเดือนอยู่ เพราะว่ายังไงยังไงทุกปีเนี่ยพี่น้อง ทุกปี <coughs> ฝนมันสิทิ้งช่วงอยู่แล้วพี่น้อง ในเดือนมิถุนายน ยังเหลือเวลาอีกเยอะพี่น้อง ยังเหลือเวลาแก้ตัวอีกเยอะ เพราะฉะนั้นใครที่โดนน้ำท่วมในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจ มันยังมีเวลาพี่น้อง ยังมีเวลา แต่ถ้าเลยเดือนมิถุนาไปแล้วนี่ อันนั้นนี่ผมบอกไว้เลยว่าถ้าน้ำท่วมแล้วปั๊บนี่ เตรียมตัวดำนาอย่างเดียวเลย เฮ็ดได้แต่นาดำอย่างเดียว ถ้ามันท่วมช่วงนั้นแล้ว เพราะว่ามันคือตอนนั้นคือฝนมันเร่งแล้วพี่น้อง ฝนมันเร่งแล้ว ดินมันอิ่มตัวแล้ว แต่ช่วงนี้นี่ดินมันบ่ทันได้อิ่มตัวปานใด ถ้าฝนมันไม่ตกมาซ้ำอะ เดี๋ยวน้ำมันก็แห้งพี่น้อง เดี๋ยวน้ำมันก็แห้ง บ่ต้องไปกังวลอิหยังมากมาย เพราะว่าคือว่าเนาะ คือส่วนมากมือใหม่พี่น้อง มือใหม่จะยังไม่รู้ จะยังแบบยังตื่นเต้นอยู่ ยังกะไม่ถูกพี่น้อง คือกันนั่นแหละ คือผมทำนาปีแรก ผมก็จับผิดจับถูกอยู่ 2 ปี 3 ปี ปีที่ 4 ปีที่ 5 พุ้น ผมยังได้พอยังคาดเดาได้ เพราะว่ามันฝนนี่พี่น้อง แต่ละปีนี่ แต่ละฤดูกาลเนี่ย มันบ่คือกัน บางปีเนี่ยฝนมามิถุนา บางปีฝนมากรกฎา บางปีฝนมาสิงหา บางปีฝนมากันยา เพราะฉะนั้นนะ เราจะต้องมาเฉลี่ยพี่น้อง มาเฉลี่ยว่าแต่ละปีเนี่ย เราควรจะหว่านในช่วงไหน เพราะว่าบางปีเนี่ยฝนมาตั้งแต่มิถุนา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยาเนี่ย เฮาสิมาเฉลี่ยแนวใดเพื่อที่จะลดความเสี่ยง เพื่อที่จะให้ข้าวเราเนี่ยเสียหายน้อยที่สุด เฮาก็ต้องมาคาดการณ์พี่น้อง คาดการณ์ คาดเดา คาดคะเนนั่นแหละ เฮาก็ต้องอาจจะมาหว่านในช่วงต้นเดือนพฤษภา ก็คือช่วงนี้แหละพี่น้อง เพื่อให้มัน เขาเรียกว่าลดความเสี่ยงในการหว่าน เพราะว่านาหว่านข้าวแห้งนี่คือ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะว่านาหว่านข้าวแห้ง ไม่ใช่นาหว่านข้าวเปียก แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ ต้องพิจารณาไตร่ตรองพี่น้อง เดี๋ยวประสบการณ์มันสิบอกเฮาเอง นี่แถวนี้มันเริ่มออกแล้วนี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ถ้าดินมันไม่ชื้นไม่แฉะมากนี่ ข้าวมันสิงอกนี่ เห็นบ่ นี่ เดี๋ยวให้ดูพี่น้อง นี่ เห็นไหม เนี่ย คือตามหลักแล้วนี่ ถ้าดินมันมีความชื้นพอดีเนี่ย มันสิงอกเขียวหมดแล้วแหละ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ เดี๋ยวให้ดูแปลงนี้ <coughs> เนี่ย แถวเนี้ย เนี่ย เหมือนแปลงเนี้ย แปลงนี้น้ำไม่ได้ท่วมเนี่ย มันงอกหมดแล้ว เห็นบ่ เห็นไหม เห็นบ่ มันงอกหมดแล้ว เห็นบ่ แต่ว่าตรงที่น้ำมันท่วมบัดนี้ ตรงที่น้ำมันท่วม มันก็บ่งอกพี่น้อง คือจั่งเอามุมนี้ก็ได้ เอา เนี่ย เห็นไหม ข้าวมันไม่ขึ้นเลยนี่ เห็นบ่ แต่เดี๋ยวมันก็ขึ้น ถ้าดินมันแห้งแบบนี้นะ เพราะว่ามันยังไม่ถึง 1 อาทิตย์อะเนาะ แต่ถ้าถึง 1 อาทิตย์แล้ว น้ำมันยังไม่แห้งนี่ ก็เตรียมโตพี่น้อง เตรียมโตซ่อม หรือว่าวิธีการซ่อมข้าวอีกแบบหนึ่งนะพี่น้องนะ <coughs> วิธีการซ่อมข้าวแบบลดต้นทุนอีกแบบหนึ่งนะ ก็คือ ถ้าดินมันเป็นขี้โคลนขี้ตมแบบนี้เนี่ยพี่น้อง เอาข้าวมาหว่านเลย จะได้ไม่ต้องจ้างรถเขาปั่นพี่น้อง คือสมมุติว่าถ้าเราหว่านไปแล้วนี่ ข้าวมันก็จะฝังอยู่ในตม แล้วดินมันก็จะแห้งพอดี อิหยังประมาณนั้น มันจะช่วยได้พี่น้อง เพราะว่าถ้าเรารอให้ดินมันแห้งแล้ว เฮาไปจ้างรถมาปั่นใหม่นี่ เสียเงินเด้พี่น้อง แต่ถ้าเราแบบเนี้ย เราคิดว่าประมาณสัก 4-5 วันเนี่ย เดี๋ยวน้ำมันแห้งนี่ วันนี้เลยแหละ แล้วเฮาก็เอาข้าวมาหว่าน เอาข้าวมาหว่าน ให้มันคล้ายๆ กับเฮาตกกล้านะพี่น้อง แต่ว่าเรามาแช่ข้าว แช่ข้าวไว้ในนานี่แหละ มาหว่านกระจายกระจายไว้เลย กันไว้พี่น้อง ดีกว่าข้าวมันไม่งอกแล้ว เฮาสิมาซ่อมทีหลังมันก็มันเหนื่อยพี่น้อง เพราะฉะนั้นวิธีการซ่อมที่แบบลดต้นทุนนี่ สมมุติว่าแบบนี้ข้าวมันบ่งอกอยู่แล้วนี่ เฮามาหว่านข้าวไว้เลย มาหว่านข้าวไว้เสริมเลย กันไว้พี่น้อง ดีกว่าสิไปซ่อมนำหลัง เพื่อเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร ทำให้มันง่าย ทำให้มันแบบลดต้นทุนพี่น้อง ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง มาถ่ายตัวอย่างให้ดูว่าข้าวนี่ ถ้าลักษณะถ้าท่วมแบบนี้เป็นอาทิตย์นี่ เน่าแน่นอนพี่น้อง เน่าแน่นอน แต่ถ้าท่วมประมาณ 3-4 วันน่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าวมันก็งอก ก็ประมาณนี้พี่น้อง สำหรับใครที่ทำนาปี อันนี้เป็นตัวอย่างพี่น้อง เป็นตัวอย่างให้ดูว่า ถ้าประมาณนี้อาจจะไม่งอก แต่ถ้ามันท่วม 3-4 วัน แล้วมันก็แห้งไปแบบนั้นน่ะ ไม่มีปัญหาพี่น้อง ก็โอเค ประมาณนี้พี่น้อง ไม่มีสาระอะไรมากมาย เล่าสู่กันฟัง ถ่ายให้ดูบรรยากาศนาหว่านข้าวแห้งสำหรับ FC เกษตรกรมือใหม่ภาคอีสานเฮาพี่น้อง ภาคอีสานเราไม่เหมือนภาคอื่นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นในการเฮ็ดนานี่มันบ่คือกันพี่น้อง แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดมันบ่คือกัน เพราะฉะนั้นน่ะพยายามยืดหยุ่นกับสภาพอากาศ โอเคเนาะ ประมาณนี้ สวัสดีครับผม